สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า
นี่ครับ
มื้อนี้กาไปซื้อของมาแล้วเนาะค่ะเนาะไปซื้อของเกียมแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้าเอาไว้ตอนแรงตอนเย็นๆเฮากะสิผูกแขนให้มานาเด้อค่ะเด้อนี่มานาน้อยจ้านี่เจ้าของวันเกิด นี่ไงเจ้าของวันเกิดพี่น้องจ้า
<laughs> เจ้าของวันเกิดนี่ก็เป็นแนวนั้นนะวันนี้ครับพี่น้อง
อ่ะไม่เอาให้ไม่เอาให้
เออจ้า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 
โอ้ยยากไรพี่น้องจ้าอ่ะ
มาแต่โลตัสพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อของมาเลยเด้อค่ะ
ของก็มาหอด
ก่อนอื่นกาสิออกมาขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะมนกสิมาสรุปยอด
สวัสดีครับ ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีว่า มาน่าได้ของขวัญยังแน่มียังแน่เทียนพี่ๆน้องๆให้ ให้มานามานะคะ ขอบคุณจริงๆกับขอบคุณแต่กับมนกสิมาอ่านรายชื่อให้ฟังเด้อ
ครับ
ว่ามีผู้ใดให้มานาเท่าใดแน่พี่น้องจ๋าคลิปมนก็ถือบอกแล้วเพิ่นอาจสิให้มาล่วงหน้านั่นแหละแต่กับมนก็ยังบ่เคยแล้วเว้าแต่มื้อนี้ก็พอดีเป็นมื้อวันเกิดมานามันก็เลยสิได้เว้าให้พี่น้องฟังพี่น้องจ๋านี่ใส่ละกระดาษ
ครับ แม่นอยากให้พี่น้อง
<laughs> ลืมนี่เด้อนี่เด้อจดไปข้างแม่ได้อพี่น้องจ๋าเนี่ยสองสี่หกท่านผู้ใดสิบอกให้คนพี่น้องจ๋า
และลุงป้าน้าอาเขาหมดแล้ว
ใช่ ก่อนอื่นก็พี่แก้วนะคะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้เลยขอบพระคุณพี่แก้ว
ครับ
ขอให้พี่แก้วเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นนะคะ พี่แก้วขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ส่วนพี่แก้วนี่ก็เป็นมีของขวัญให้มานาทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะคะ ก็คือมีรถหนึ่งคัน แล้วก็พร้อมเงินอีก ค่าเค้กนี่ นี่ค่ะ เค้กป้าแก้วเนี่ย
ครับ
ซื้อให้มานานะคะ อันนี้ก็คือของพี่แก้ว แล้วก็เป็นเงิน
อีกจำนวนหนึ่ง
เล็กๆน้อยๆที่ให้หลานไว้นะคะ ขอบคุณจริง ๆค่ะขอบคุณพี่แก้วนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็คนที่สองก็เป็นพี่โม พี่โมจากประเทศประเทศยังเนาะลืมแล้วบัดนี้
จากแล้วอันนั้นแม่ของม่อนคุยน้ำเพิ่นกูมือ
อ่า บอบ่ได้บ่ได้คุยคู่มือดอก
บ่เวียนบ่ได้ เออ
ลืมแล้วพี่น้องจ้าประเทศอีหยังนี่แหละลืมแล้วอืออยู่เมืองนอกพลาพี่น้องจ้า อันเบิ้งอย่าบังแม่แม่สิเบ้านี่นะ พี่โมเป็นอันส่งเงินมาให้มานาเด้อค่ะ เป็นเงินจำนวนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะ ให้มานาน้อยเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ ขอบคุณพี่โมค่ะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทของพี่โมค่ะ ประเทศอิตาลีจำได้แล้วนะ
อืมกุ้ง
ว่าเพื่อสิขึ้นออกพี่น้องจ้า
อ่ากรุงล่มบ่
ค่ะพี่โมขอบพระคุณค่ะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นนะคะกับซีอวยพรคือกันเมื่อทุกคู่ทุกคนขอบคุณอีหลีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่คือแบบเพิ่นไห้ล้านเนาะค่ะเนาะมนไปได้ขอเพิ่นเด้อเพิ่นไห้ด้วยความเต็มใจด้วยความหัก
ความหักความแพง
แล้วก็ อันนี้เก็บไว้ก่อนลูกอันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็คนต่อไปนะคะก็คือพี่สุ พี่สุป้าสุจากเมืองนอกเหมือนกันนะคะ จำนวนเงิน ห้าพัน บาทค่ะพี่สุจำนวนเงิน ห้าพัน บาท พร้อมจักรยานค่ะ พร้อมจักรยานหนึ่งคัน จักรยานก็คืออยู่มุกดาหารคือไม่ได้เอามาด้วยแต่คือพี่สุก็ให้มาก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่มนอยู่มุกดาหาร
อ่า ตอนนั้นเราเอาที่อยู่มุกให้
แต่ว่ามนจะมาสรุปยอด มนเคยบอกแล้วมนจะมาสรุปยอดที่ วันเกิดมานานะคะพี่สุขอบคุณพี่สุขอบคุณป้าสุค่ะเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ป้าสุให้เงินมานา ห้าพัน บาทพร้อมจักรยานหนึ่งคันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
พี่สุขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะพี่สาวทุกๆท่านล่ะค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีพี่สาพี่สาก็ช่วยเป็นข้าวของเป็นนี่แหละค่ะ พี่สาจากประเทศนอกเหมือนกันค่ะ สามพัน บาทขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ
พี่สาขอบพระคุณมากๆค่ะ
เมืองดูพี่น้องเจ้าของวันเกิด
อ่ะไปไปอยู่น้ำปลาตุนไปแม่สิเบ้านี่
<laughs> ไป เอามันโอเคครับ
อ่ะไปเลย
<laughs>
พี่สาให้เงินมานาเป็นของขวัญวันเกิด สามพัน บาทนะคะ
พี่โม่บอกแล้วเนาะยอดเงินเนาะ
บอกไปแล้วค่ะพี่โมหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ๋อ
บาทค่ะนี่คือของหลานหมดของมานาแล้วก็พี่สาก็ช่วย
ครับผม
เป็นอยากซื้ออะไรมาทำกันนี่แหละค่ะของนี่แหละหลังจากมันว่ามันก็สิรีวิวให้เบิ่งพี่น้องว่าได้ยังแน่ว่าสิเฮ็ดยังกินแน่ก็สิบอกพี่น้องในในตอนนี้แหละพี่น้องจ้าแล้วก็มีพี่จอยพี่จอยอยู่อันอยู่อเมริกาเด้อค่ะ
ครับผมนี่ครับ ครับ
ยู เอส เอ พี่จอยเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่จอย ยู เอส เอ อันฝากมาสองร้อยเหรียญนะคะฝากมาสองร้อยเหรียญขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่จอยขอให้พี่จอยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นคือกันพี่น้องกสิอวยพรคือกันมนกับบูจักสิว่าว่าจังใดดีพี่น้องจ้าแล้วก็มีพี่พานะคะพี่พาก็สองร้อยเป็นของขวัญวันเกิดให้ให้หลานพี่พานะน้องแม่น้องแจ็คมินนะคะเป็นสองร้อยเหรียญนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะกับบูฮูคำกะดีใจน้อยเพชรเนาะแบบว่ามนกับบูฮูบอกคำจักสิเหตุจังใดดีนี่แหละพี่น้อง
ครับ
คือมีมีหกท่านนะคะที่ช่วยในงานวันเกิดมานาปีนี้แต่ก็ได้ของมาเนี่ยแหละพี่น้องจ้ามนก็เลยไปจ่ายซื้อของมา
แบบ
กะมื้อแรงมนก็สิเฮ็ด อันเฮ็ดข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้องของวันเกิดมานาบ่ได้กินหยังดอกมีแต่คนในบ่อเฮา กะ เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกะมีแม่ม่อนแม่ม่อนเพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ข้าวปุ้นก็มันก็เอาข้าวปุ้นที่อัน แบบเฮาแซ่หั่นแหละพี่น้องกินกันแล้วก็ก็มีไก่ทอดมีนู่นนี่นั่นแล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ
จะค่อยติดตามอีกคลิปหน้าครับผม
ใช่ค่ะมื้อแลงพุ่นละพี่น้องแล้วก็
ครับอันนั้นอันนั้นอีกคลิปหนึ่ง
มื้อแลงก็รอไปเป่าเค้กน้ำกัน
แมน
มันผูกแขนมานาก็น่าจะเริ่มประมาณหกโมงกว่าหรือว่าหนึ่งทุ่มเนี่ยประมาณนี้ยังยังระบุเวลาบ่ได้เด้อพี่น้องจ้าเอาเป็นว่าเฮาสะดวกตอนใดก็สิเฮ็ดให้พี่น้องตอนนั้นแต่ว่า
ครับ แต่ว่า แขกผู้มีเกียรติมาเนี่ยบ่ได้มีเอฟ
ค่ะ
ซี ทั้งนอกนะครับ
ไม่มีเอฟซีข้างนอกมีแต่คนในบ่อ
มีแต่คนในบ่อน้ำกันครับผม
เอาง่ายๆก็มีแต่ญาติพี่น้องกันเองอยู่น้ำกันนี่แหละพี่น้องจ้า
แมน เฮ็ดแบบสบายสบายบ้านๆครับกินเลย
ใช่ค่ะ กันกับว่าได้ได้ยังไรดอกนี่ดินี่ดิ
อืม
นี่ก็คือได้ไส้กรอกนี่แหละ
แม่นเอา
นี่แหละที่ซื้อมานี่คือว่าแม่นยังเด็กน้อยในฟาร์มหลายพี่น้องจ้าซื้อมาทอดกินน้ำกันนี่แหละพี่น้อง
เอา
แล้วก็พี่สังอีกนี่ก็ขนม ขนมไว้ใส่ผ้าเข่าสิเฮ็ดผูกแขนพี่น้องจ้า
ครับ
<coughs> ว่าไปว่ามากับเสียงแหบได้ อันพักค้าค่ะจักซื้อมายังในวันเกิดกับบ่ฮู้คือกันพี่น้องเห็นแล้วก็ซื้อ
เบิ่ง น้องม่อนเพิ่นเอาใจใส่พี่น้องลุงป้าเนี่ยครับเพิ่นจดไว้เลย
ใช่ จดรายละเอียดเลยค่ะ
ย่านลืมครับผม
แมนค่ะ
เพราะว่าลุงป้าน้าคือสิ่งที่สำคัญหรือว่าเส้นเลือดใหญ่ครับผมคันบ่มีลุงป้าก็บ่มีมื้อนี้เด้อพี่น้อง
ใช่ ก็คือแบบเพิ่น
ครับ แม่นเราบ่ได้เราบ่ได้ขอเพิ่นแต่เพิ่น
อยากซอยอยากให้เป็นของขวัญ เป็นของขวัญวันเกิดให้มานาน้อย เงินจำนวนนี้ก็คือแบบว่ามนก็เก็บไว้ให้ลูกเบิดทุกบาททุกสตางค์บ่ได้ใช้เด้อค่ะเด้อเก็บไว้เพื่อเขาใหญ่ก็สิบอกเพิ่นว่าวันเกิดหนูก็มีผู้นั้นผู้นี้ให้มีคุณป้าคนนั้นคนนี้ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ขอบคุณอีหลีค่ะก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดดีขอบคุณอีหลีแล้วก็ไปซื้อมะกล้วยนี่แหละพี่น้องมะกล้วยก็ได้สี่หน่วยจักเท่าใดอันสี่หน่วย
อืมครับ อืม
อันบ่มีแบบขายเป็นหวีงามๆน่ะก็บ่ได้มีเลยโลตัสก็ได้นี่แหละค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องแค่แบบว่าเฮาผูกแขนเฮ็ดผูกแขนให้ลูกเพราะว่า
รับคนรับคนลูก
เพราะว่าเฮาก่อนสิเฮ็ดผูกแขนนี่แม่นหยังดอก ตั้งแต่มันออกจากโรงพยาบาลมันก็ยังบ่ได้เฮ็ดผูกแขนอย่างเป็นทางการเลยก็สิมาเฮ็ดเฮ็ดในเวลาวันเกิดอีหลามานานี่ค่ะพี่น้องจ๊ะ
แม่นครับผม
ก่อนอื่นมันก็ขอพระคุณและสิ่งสำคัญก็คือ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมนต์และให้กำลังใจมนต์บ่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายหรือเรื่องแนวใดก็ตามมื้อนี้ก็ขอพักเบรกก่อนเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเกิดของลูกนะคะ ทุกคน
แม่น
มนต์ก็ขอบพระคุณทุกคำอวยพรล่วงหน้าอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์แต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อนะคะ
ครับ แต่แต่ว่าทุกคนที่เอ่ยมาที่เพิ่นสนับสนุนเรานี่ที่เพิ่นให้น้องมะนาวเพิ่นให้ด้วยความรักให้ด้วยความแบ่งปันเด้อพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราบ่ได้ขอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
อันนี้คือความรักความแพงที่เพิ่นมีให้ต่ออ่าสาวลาวบ่าวอีสานเราเสมอมาเนาะล่ะเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับที่เพิ่นติดตามมาแต่โดนนะครับ
แล้วก็ได้น้ำส้มน้ำหวานเนี่ยพี่น้องนี่แหละแนวกินบ่พอก็จะไปตื่มกันอยู่ในร้านค้าอีกแต่ก็บ่มีไผ
เออครับผม อาอาจสิอาจสิมีน้ำหวาน
ไผก็
<laughs> น้ำหวานของผู้ใหญ่นำ
น้ำเมามีไหม
เออ
ไม่ใช่น้ำหวาน
เออ
ต้องเรียกน้ำเมา
เออ
<laughs> น้ำเมาพี่น้องแต่ต้องมีน้ำเมาแน่นอนค่ะเอาละค่ะบัดนี้ก็บ่ได้มีหยังเบิดแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย
เออเออ
เบิดแค่นี้แหละก็มีแต่ไปซื้อขนมมันคือว่าซื้อขนมมันแบบนี้ค่ะคือเด็กน้อยหลายในฟาร์มซื้อมาให้เด็กน้อยกิน
ครับ แม่นแม่นแม่นซื้อมาเพื่อลูกเพื่อหลานในบ่อนำครับผม
แม่นค่ะ
บางทีพี่น้องอาจจะเคยเห็นหลายผู้หลายคนในบ่อที่มาเล่นนำกันเนาะบ่ได้ชุมนุมกันจักเที่ยมื้อแลงอาจสิมี
ใช่ เย็นนี้เราก็จะทำการผูกแขนกัน
การชุมนุมพี่น้อง
อาจจะเป็นช่วงหกโมงกว่าเนี่ยช่วงตอนหัวค่ำเลยพี่น้องจ้ะ
ถ้า แม่นถ้า ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
แมนค่ะโอเคค่ะบาทนี้เบิดแค่นี้ละพ่อเก็บ
ครับผม ครับผมเอา
ลืมว่าอีกคำหนึ่งพี่น้องจ้ะ
ครับ
ไก่ไก่ไฟไก่ผูกแขนน่ะคือปู่กับย่าเด้อพี่น้องปู่กับย่าเพิ่นเฮ็ดให้ร้านมานาเพิ่น
ครับ เอาใส่ใส่ไก่แบบใดไก่ยังโตนี่นะ
ไก่ตัวเดียวเลย
บ่บ่เห็นบ่เคยพี่น้อง
เอาไว้เอาไก่ตัวเดียวเลยพี่น้องอันเอาใส่ผ้าเข่าให้
บ่เคยเห็น
ไปเฮ็ดผูกแขนนะคะมนก็สิได้เกียมไผ่ผูกแขนไว้ให้ลูกปู่กับย่าเพิ่นตั้งใจอยากเฮ็ดให้หลานเพิ่นก็เลย
แม่น อืม
ก็เลยให้ปู่กับย่าแหละบ่ให้คนอื่นเฮ็ดเพิ่นก็ต้มไว้แล้วเรียบร้อยเพิ่นก็จะเอาขึ้นมาเฮาก็สิได้จัดแจงผ้าเขา
อืม เอาแล้ว คือได้ยินแม่แล้วย่าแล้วว่าได้เฮ็ดใบตองอิหยังก่อนนั่นอิหยังก็ซื้อว่าในก็ที่มันว่า
อันมักเบ่ง
อันบักเป็งกันแม่นไทยแม่นอิหยังก็
ใบสี
อ๋อบายสีแล้วมีบายสีแม่น
บ่ได้เฮ็ดดอกบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเลยแม่นบ่ล่ะ
แม่นก็คือเอาแต่ไก่นะพี่น้องเอาไก่
อืม จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไปติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องอาจสิมีน้องๆเฮาเพิ่นนะเที่ยวเพิ่นอยากถ่ายหยังของเพิ่นเอาเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า หลังจากเป่าเค้กแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า
แต่ว่า แม่น ปาร์ตี้ปาร์ตี้มื้อนี้ก็สิมีแค่คนในบ่อเนาะล่ะเนาะมีแม่ฮักมีน้องๆมีเอื้อยฮักที่เพิ่นมาเอาปลาแดกนำมาล่ะครับผม
จ้า จ้า
อืม
ก็มีคนกันเองว่าง่ายๆซะคนในบ่อคนในฟาร์มเฮาเนี่ยแหละจ้า
แม่น ง่ายๆ แนวอยู่แนวกินอาจสิบ่หรูหราดอกพี่น้องก็สิ
เออ จ้า
ง่ายๆตำบักหุ่งนี่ล่ะจุดเด่นสาวลาวอีสานคือตำบักหุ่งเด้ออย่าลืม
แมน แมนค่ะ
คลิปที่แจ้งเกิดสาวลาวอีสานคนรู้จักก็คือตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้องต่อยกินหยังก็ต้องนัวกับมาตำบักหุ่งมันว่า
ใช่ แมน
แม่นกับตำกุ้งสดนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการที่ตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่พี่น้องมีให้เด้อครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับผม ที่ที่คอยเป็นกำลังใจให้บ่ว่าที่ผู้ด่าและผู้ย่องฮักหมดคือเก่าสวัสดีครับ
แมน สวัสดีค่ะ